กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ การโปรโมทของ BLACKPINK ละกันนะครับผม โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า ถ้า YG โปรโมท BLACKPINK แบบ BTS จะดีไหมครับ ประมาณว่าแบบให้มี intro เป็นโซโล่ของใครสักคนก่อน แล้วค่อย comeback วง มันจะดีไหม ไม่ก็ให้ come แบบ Winner มีซิงเกิลแล้วก็ค่อยอัลบั้ม TT อยากดู MV BLACKPINK เยอะๆ ไหนๆจะ come ครั้งเดียวก็ขอคุ้มๆหน่อยฮ่า ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า ยิ่งมากยิ่งดีอยู่แล้วครับ ได้ทั้งสร้างกระแสเพิ่มผลงานช่วยโปรโมท ไม่ว่าจะค่ายไหนวงอะไร มันก็ดีกันทั้งนั้น ความคิดเห็นที่2นะครับผม ต้องดูบริบทด้วยนะครับ ต่างกันเยอะนะฮะ ในเรื่องจำนวนศิลปินที่ต้องดูแลอายุของวง ด้วยความเคารพนะครับ ไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างแล้วกันนะครับผม ถ้าจะทำมันทำได้อยู่แล้ว อย่างบังทันเพลง intro ก็ปล่อยก่อนปล่อยเพลง title ไม่กี่วัน ยกเว้นอัลบั้มล่าสุดที่ช่วง Pre-release ยาวกว่าแผนการโปรโมทปกติ ไม่ได้กระทบกับแผนการปล่อยเพลงมาก ดังนั้นไม่น่าจะมีปัญหาว่าคิวจะชนกับวงอื่นๆ เรื่องจำนวนวงที่ดูแล เข้าใจว่าจะพูดถึงปัญหาเรื่อง staff ที่ต้องแบ่งกันดูแลศิลปิน อย่างของบังทันนี่มีปล่อยวิดีโอเพลง intro แยกมาตั้งแต่อัลบั้มแรกๆอยู่นะ สมัยนั้นพนักงานทั้งบริษัทไม่ใช่แค่ส่วน production มีไม่กี่สิบคนเอง สมัยนั้นทั้งกำลังคน ทั้งทุนของ Big Hit นี่น้อยกว่า YG อย่างมหาศาลแน่ๆ ดังนั้นการที่ค่ายจะทำหรือไม่ทำไม่ได้ขึ้นกับปัจจัยที่คุณยกมา แต่ขึ้นกับค่ายว่าจะวางแผนงานของตัวเองยังไงมากกว่า ความคิดเห็นตอบกลับต่อมาเลยนะฮะ ยินดีที่ได้ทราบครับ แต่บริบทของแต่ละที่ไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน มันมีปัจจัยอีกหลายอย่าง ผมแค่ยกตัวอย่างมาสั้นขี้เกียจพิมพ์เยอะ เพราะเอาเข้าจริงๆ ที่เรากล่าวมาล้วนแต่เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า หรือคุณคิดว่าทั้งสิ้น เราไม่ได้รับทราบสถานการณ์จริงของค่ายเหล่านั้นเลย แม้แต่น้อย ว่ามีการวางแผนกันอย่างไร พบปัญหาอุปสรรคอย่างไร เราได้แต่คาดหวังกันไปเอง จริงไหมครับ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม แอบคิดนะว่าก่อน comeback เดือน อยากให้มี intro เพื่อโชว์ความสามารถ ปล่อย1คนต่อ1 comeback ความยาวประมาณสัก 2 นาทีก็ได้น่าจะดี เจนนี่โชว์แรปดูดูโรเซ่โชว์ร้องแบบดีว่า จีซูโชว์หนังสั้นบวกร้องประกอบ ลิซ่าโชว์เต้นบวกร้องประกอบ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ ตอนนี้มัน 3 ปีเอง ถ้าอนาคตอาจทำแบบรุ่นพี่บิ๊กแบงก็ได้ครับ ใน 1 ปีออกเป็น MV ย่อยๆ 4 รอบนะฮะ ไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างนะฮะ แต่กว่า Big Bang จะทำแบบนั้นได้ก่อนหน้านี้คือหายไป 3 ปีนะครับฮ่าถ้าเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นอาจใช่ครับ แต่วงเนี้ยมันยังไม่ได้เริ่มเลยครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้หรอก ต้องเผื่อไว้ก่อน เกิร์ลกรุ๊ปเดย์ใหม่มาเรื่อยๆ ทำอะไรก็ต้องรีบทำตอนที่กระแส Big Bang เนี่ยทำได้เพราะตัววงเองหรือเปล่า ผมว่า Big Bang มีแต้มต่อมากเลยนะ อาจจะอยู่ลำดับบนๆของ YG ด้วยซ้ำ คือไม่ต้องทำตามสั่งทุกอย่าง บางอย่าง YG ยังต้องทำตามด้วยซ้ำ อันนี้ผมไม่ได้รู้วงในอะไรนะ วิเคราะห์ตามทั่วไปของวงการบันเทิง พอดังมากอำนาจต่อรองยิ่งมาก เพราะไม่ต้องพึ่งค่ายละ จะไปไหนหรือออกมาตั้งค่ายเองก็ได้ด้วยซ้ำ อีกความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับ จริงๆก็ทำได้แหละ เด็กๆมีของอยู่แล้ว อยู่ที่ค่ายจะให้ออกมาไหม ถึงทำได้คงดีมากๆ ดีกว่าปล่อยเวลาเป็นปีๆไม่ทำอะไรเลย เสียดายความสามารถเด็กๆนะครับ สำหรับบางทันเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า ค่ายมีศิลปินหลักๆ ก็คือวงเดียว เลยทุ่มเทสตาฟให้กับบังทันได้ทั้งหมด รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ต้องลงทุนด้วย ตอนนี้มีน้องทีเล็กมาเพิ่ม สตาฟก็เพิ่มตามจำนวน แต่ของ YG เนี่ยมันมีหลายวงมากๆ แต่ละวงก็ต้องดูเรื่องเพลง เรื่อง costume คอนเซปต์ MV แยกย่อยลงไปอีก ทำให้งานมันล่าช้า แถมเมื่อก่อนหยางไม่กระจายอำนาจ ทำอะไรก็ต้องผ่านหยางหมด ยิ่งทำให้ทุกอย่างช้าขึ้นไปใหญ่อีก เทียบกับฝั่งท็อปทีด้วยก็ได้ JYP หลังจากที่ค่ายโตขึ้น ศิลปินเพิ่มขึ้น ตัดสินใจแบ่งในบริษัทออกเป็นทีมๆเพื่อดูศิลปินโดยเฉพาะ ก็ถือว่าโอเค SMJ ตึกชมพูนางมีสตาฟเยอะมากๆ เหมือนจะเยอะสุดในบรรดาค่ายทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ 400-500 คน ทำให้แบ่งดูศิลปินได้ลงตัวอยู่ บางท่านปล่อย intro บวกโปรโมทอัลบั้มละ2ครั้ง และปล่อยปีละ2อัลบั้มมาตั้งแต่อัลบั้มแรกๆ ตอนนั้น staff ทั้งบริษัทมีกันหลักสิบ เงินทุนน้อยกว่า YG มากๆ ดังนั้นถ้า YG จะลงทุนเพิ่มในส่วนของอัลบั้มยังไงก็ทำได้อยู่แล้ว อีกความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับ เข้าใจว่า BTS เนี่ยครั้งนี้โปรโมทไม่เหมือนที่มันผ่านมานะครับ ผมยังไม่รู้ว่าต่างกันยังไงและเพื่ออะไร ส่วน BLACKPINK ก็คงต้องโปรโมทตามแบบของตัวเองไปนั่นแหละ เพราะที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จดี ไม่เห็นมีอะไรผิดพลาด อีกความเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม สำหรับผม ผมว่าแบบนี้มันดีแล้วครับ comeback แต่ละครั้งบูมมากกระแสดี แฟนๆอาจคิดถึง แต่สำหรับผมกำลังพอดี ให้วงค่อยๆโตตามประสบการณ์ของวงเอง อย่าไปโตตามกระแสจะดีกว่า แค่นี้ก็โดนพวก OT กับแอนตี้แซะจะตายอยู่แล้ว ว่าใครปังไม่ปัง ใครลูกรักใครลูกชัง ออก teaser ปกติแบบ 4D หรือแบบ KTL ก็พอแล้ว แค่ comeback ดีๆ บ่อยๆ กว่าเดิม ทุ่มทุนสร้างให้สมกับที่เป็น Global Girl Group ก็พอแล้ว ไปต่ออีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ขอให้ YP โปรโมทธรรมดาธรรมดา ไม่เป็นโรคเลื่อน ผู้ติดตามก็ดีใจพร้อมที่จะสรรเสริญแล้ว อีกความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับ คงดีมากได้เห็นความสามารถเด็กๆมากกว่านี้ ทำได้แต่ไม่ทำหรอก YG สไตล์ บางความเห็นบอกโปรโมทแบบนี้ดีแล้ว BLACKPINK เดินทางของตัวเอง วงอายุแค่ 3 ปีเอง เพียเลยทำที่ come ปีละครั้ง แต่ค่ายบอกแฟนๆว่าจะ come 2ครั้งต่อปี ค่ายโปรโมทเท่าหยิบมือ โปรดิวเซอร์ดังๆ อยากทำเพลงด้วยก็ไม่มีเวลาคิวไม่ว่าง solo member ไม่รู้จะมีจริงไหม collab เหรอ มีแต่ข่าวลือ วงอื่นในค่ายออกเพลงได้ แต่ BLACKPINK คือติดขัดตลอด ทั้งที่ข่าวไม่เกี่ยวกับวงปีที่แล้วบอกติดข่าวรุ่นพี่ แต่ก็มีศิลปินในค่ายหลายคนได้ come ตลอด แต่พอเป็น BLACKPINK ก็นะ ทางของ BLACKPINK อะนะ ทางนี้ดีจริงๆ อย่าลืมว่า YG ก็จะเดย์เกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ในจะเด็ก TS อีก แค่นี้ก็รอเป็นปีกว่าจะ come ถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆเดย์คง come 3 ปีครั้งแน่ๆ solo member คงหมดหวัง ช่วงนี้เด็กๆสดใหม่แทนที่จะให้โชว์ของเยอะๆ กับกักไว้งงเหมือนกันนะฮะ อีกความคิดเห็นต่อมาเลยละกันนะครับผม มันก็ต้องดีอยู่แล้วล่ะครับ แต่ YG ไม่สามารถโปรโมทแบบนั้นได้แน่ๆเพราะค่ายนี้ถูกสาปให้ไม่สามารถโปรโมทแบบขี้ไม่สุดสักวง 2NE1 ค่ายน้อง วินเนอร์ค่ายน้อง iKON ค่ายส่งไปยุ่นกระแสหาย BLACKPINK ค่ายเริ่มเดินหน้าโปรโมท business plan ดูดีขึ้น แต่วงโดนวิกฤตค่ายเมื่อปีที่แล้ว จนตารางงานล้วน ปีนี้ไวรัสจนต้องเลื่อนไปอีก Treasure เหมือนของ Big BLACKPINK Treasure เหมือนของ BLACKPINK เลื่อนมาเกือบ 2 ปี เลื่อนตั้งแต่ยังไม่เด อีกความเห็นต่อไปเลยละกันนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ เกิร์ลกรุ๊ปกับบอยแบนด์ย่อมมีวิธีการและหนทางของตน ผมว่าถ้ามันจะเหมือนกันคงแปลก น่าเบื่อไม่สนุกเลย เก็บไว้ให้ทั้ง lover และ hater ประหลาดใจดีกว่า สนุกดีออกสำหรับผู้หวังดีการคิดแทนกันไม่สนุกและไม่เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย นี่ว่าปีนี้ YG มันก็โปรโมทดีขึ้นนะสำหรับเราอ่ะไม่ต้องถึงกับโปรโมทเท่าบังทันก็ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แบบ BLACKPINK นั่นแหละ ขอแค่ไม่หายไปเลย คอยอัปเดตเรื่อยๆ ก็ดีแล้ว ส่วนเรื่องความสามารถก็อยากจะให้โชว์มากกว่านี้ก็ดี แต่ว่าออกเป็นโซโล่ของตัวเองเลยจะดีกว่า ถ้าทำได้มันก็คงดี แต่ YG เนี่ยไม่ได้เป็นแบบ Big Hit นั่นแหละ อย่างที่คอมเมนต์บนๆบอกว่าต่างบริบทและทรัพยากรในค่ายเป็นส่วนหนึ่ง เรามองว่าเป็นปัญหาเรื่องความพร้อมของทุกฝ่ายในค่ายนี่แหละ ยกตัวอย่างสมัยตอนหยางอยู่ค่อนข้างเนียบทุกอย่าง ตัดสินใจผ่านนางเกือบทั้งหมด แล้วกว่านางจะปล่อยผ่านกว่าจะพอใจ ย้ำว่ากว่าจะพอใจ ตรงนี้มากกว่าเราว่า BLACKPINK เทียบกับวินเนอร์ได้ วินเนอร์ทำเพลงกันเองเกือบทั้งหมดมาตั้งแต่แรก แค่รออย่างพิจารณาอัลบั้มแรกๆก็จะปล่อยให้ผ่านแต่ละเพลง โซโล่มิโนทำเพลงเอง พี่จ๋ามิโนกับวินเนอร์ช่วยกันทำเพลงให้ แต่ละสาวมีคนทำเพลงให้คือป๋าเทส ตอนนี้ป๋าเทสมีค่ายลูกขึ้นมาอีก แล้วกว่าจะลงตัวในแต่ละฝ่าย อาจจะค่อนข้างใช้เวลา ถ้าตามมาจริงๆ ค่ายมีโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะ แล้วสักพักก็โปรเจกต์นั้นก็หายไป หลายครั้งที่ YG Stan เอามาแซวกัน โปรเจกต์นี้หายไปไหน ปล่อยมาแล้วหายไปเลย เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ